แค่เห็นภายนอกก็อยากจะเข้าไปชมภายในกันแล้วจ้า หมู่บ้านแลนซีโอรามอินทรานวมินทร์นะคะ อยู่บนถนนเลียบคลองสองเยื้องๆซาฟารีเวิลด์นี่เองค่ะ เนื้อที่ 50.2 ตารางวา 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ มีพื้นที่จัดสวนด้านหน้าบ้านให้ด้วยนะคะ เป็นหลังมุมในตัว L ค่ะบ้านหลังนี้เขาเลือกสีได้ละมุนมากๆเลยค่ะ เฟอร์นิเจอร์ที่เขาแถมก็โอ้โห ชิ้นใหญ่ๆ จัดหนักๆทุกชิ้นเลยค่ะ เริ่มกันตั้งแต่โซฟาเบดนะคะ ใหญ่จริงใหญ่จัง แล้วแถมชั้นวางทีวีเขาก็โอ่อ่าอลังการกว้างถึง 3 เมตรกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนโต๊ะทานข้าวนะคะ เราก็แถมให้ถึง 6 ที่นั่งเป็นสไตล์ที่หรูหรามากเลยค่ะ ส่วนห้องครัวนะคะ เราก็ต่อเติมเพิ่มไปให้ด้านหลัง ครัวเรานี่ยาวสุดตัวบ้านเลยนะคะ และเปิดประตูไว้ให้ได้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ก่อเคาน์เตอร์แถม hood ดูดควันเตาแก๊สให้เรียบร้อยเลย บ้านหลังนี้นะคะ เรายังต่อเติมห้องนอนชั้นล่างไว้ให้ด้วยค่ะ และห้องนอนชั้นล่างอยู่ใกล้กับห้องน้ำเหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับครอบครัวไหนที่มีผู้สูงอายุ คือเขาจะเดินเข้าห้องน้ำได้สะดวกจริงๆเลย และห้องนอนชั้นล่างถ้าเราไม่ทำเป็นห้องนอน เราก็สามารถจัดให้เป็นห้องทำงานก็ยังได้เลยค่ะ เพราะว่าขนาดห้องค่อนข้างจะใหญ่เลย นี่เลยค่ะ ห้องชั้นล่างนะคะที่เราจัดไว้ให้ พื้นที่ใช้สอยเยอะเลยค่ะ น่าจะอยู่ประมาณ 150-160 ตารางเมตรเลย เดี๋ยวเราไปดูชั้นบนกันค่ะ บ้านหลังนี้หันหน้าทิศใต้นะคะ ลมจะเข้าทางหน้าบ้านทำให้บ้านลมพัดผ่านเย็นตลอดเวลาเลยค่ะ ส่วนระเบียงนะคะ ถ้าเราออกไปเราก็จะไปชมสวนหน้าบ้านของเราได้ด้วย นี่ออกมารับบรรยากาศช่วงเช้านะคะ เราก็จะเห็นสวนน้อยๆ สวนสวยๆของเรา ห้องนอนใหญ่จะมีประตูที่เชื่อมต่อกับห้องน้ำด้วยนะคะ เหมือนกับห้องน้ำในตัวเลยค่ะ และจะมีประตูอีกด้านหนึ่งสำหรับให้ห้องนอนห้องเล็กเขาใช้ร่วมกันทางด้านนอกค่ะ ห้องนอนทางฝั่งขวามือค่ะ จะเป็นห้องนอนเล็กอยู่คู่กัน อันนี้เป็นห้องนอนเล็กด้านหลังนะคะ หลังนี้นะคะเราเปลี่ยนเป็นกระเบื้องแกรนิโต้ให้หมดเลย ลูกค้าท่านใดสนใจนัดชมบ้านย่านมีนบุรีรามอินทรานัดเซลล์ทีม CS ได้ทุกคนเลยจ้า